เรียนกันสุดเครียด <laughs> อะไรทุกคนครับนี่แหละห้ามโดนนะเว้ยต้องไปหาครูใหญ่ให้ได้ ต้องไปถามครูใหญ่ด้วยว่าแบบทำไมถึงวางกับดักหนูอันตรายแบบนี้ยังมาเริ่มเทอมด้วยเอาล่ะเข้าสีฟ้าตรงนี้เลยทุกคนครับ ดูซิจะมีเรื่องราวอะไรต่อนะโหดูดิทำไมแม่บ้านไม่มาเช็ดครับเนี่ยพื้นเปียกหมดแล้ว
น้ำนองเลย
นี่โรงเรียนเรามีคนอยู่ไหมเนี่ย แม่บ้านไปไหนภารโรงไปไหน
เออนี่ห้ามโดนนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนน้ำนี่คือตายแน่นอน นั่นไงตายแน่นอนบอกแล้ว ห้องครูใหญ่อยู่ทางไหนนี่อ๋อนี่ไงมันจะเจอแล้วนะทุกคน เจอเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่งโอเค มุมกล้องนี่แบบ slow life โอ้ครูใหญ่ใหญ่จริง โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่แบบกลมอ้วนเลยเจ้ากบ
ครูใหญ่บอกว่างั้นเรามีของว่างอะไรที่นี่โอ้ถามหาของกินอย่างนั้นหรือเออขอโทษนะครับท่าน ผมแค่อยากจะขออ๋อนี่คือเราพูดนะ ไม่มีใครออกจากที่นี่เลยครูเหมือนจะโมโหแล้วเราก็ตกใจ
เฮ้ย
อะไรกันนี่เนื้อเรื่องนี่งงๆว่าในสร้างบันไดกับกองบ้านรอบห้องแล้วกดปุ่มสีแดงหยิบมา